จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคู่ซี้ขี้สงสัยซีซั่น2
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจการเงินในรูปแบบอิสลามมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ครับ
ฟาฮัด
ครับ
วันนี้เป็นคำถามโดยตรงจากบังเลย
อืม
แล้วก็มีพี่น้องกับผู้รับชมเนี่ยคอมเมนต์คำถามมาเหมือนกัน
อ่าลองว่ามาสิ
ประมาณว่า
ครับ
บังเนี่ยนะทำ ประกันตะกาฟุนไว้
ครับ
ให้ตัวเองแล้วก็ลูกๆเฮ้ยทำดูแลนิดหน่อย
อืมมีตังค์นะ อืมครับ
ทีนี้ว่าถ้าอนาคตเนี่ยบังเป็นอะไรไปเนี่ยไอตัวสินไหืมทดแทนตรงเนี้ย
อ ม ก็คือผลประโยชน์ที่มีอยู่เนี่ยกับการทำประกันเนี่ย
ใช่ผลประโยชน์ มันจะถือว่าเป็นมรดกให้กับลูกๆได้หรือไม่ฝากถามท่านอาจารย์หน่อยนะ
อืม โอ้โห มีตังค์เยอะก็เครียดเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะช่วยถามอาจารย์ให้นะครับบางมุสลิม
ครับผม
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อารุมบุญชมนะครับผู้ชำนาญการด้านการเงินอิสลามของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้บางมุสลิมเขาก็มีคำถามนิดนึงว่า ผลประโยชน์เนี่ยพอเราทำตะกาฟุนเนี่ยพอเรามีผลประโยชน์ที่ได้รับจากการทำตะกาฟุนหรือประกันเนี่ย มันจะเป็นมรดกหรือเปล่าเมื่อบางมุสลิมเขาสูญสิ้นไปจากโลกใบนี้ครับรบกวนอาจารย์ด้วย
ครับสำหรับ ตะกาฟุลนะครับก็เริ่มเข้ามาแพร่หลายในสังคมมุสลิมเราหรือในประเทศไทยของเรา นะครับซึ่งก็มีทั้งพี่น้องมุสลิมแล้วก็ไม่ใช่พี่น้องมุสลิมที่หันมาใช้หลักของตะกาฟุลหรือประกันแบบอิสลามนะครับกันมากขึ้นก็อยากจะให้คำตอบว่าในเรื่องนี้นะครับมันก็แล้วแต่รูปแบบหรือโมเดลของตะกาฟุลของแต่ละบริษัทถ้าหากเป็นบริษัทที่เขาใช้โมเดลที่เรียกว่าอัลวากาละบิลอัจรีนะครับหมายถึงการมอบอำนาจให้บริษัทเนี่ยไปบริหารจัดการโดยมีค่าตอบแทนให้กับบริษัทนะครับก็คือถ้าใช้หลักวากาละเนี่ยมันก็จะไม่เป็นมรดกนะครับเราก็สามารถที่จะระบุผู้รับผลประโยชน์นะครับเมื่อผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกตะกาฟุลเสียชีวิตไปเนี่ยส่วนเงินที่ทางบริษัทจ่ายให้มานั้นเขาเรียกว่าเป็นเงินฮิบะห์นะครับก็คือเป็นเงินที่นำมามอบให้กับผู้รับผลประโยชน์ตอนที่ผู้
ครับ ครับ ครับ
สมัครสมาชิกตะกาฟุลจ่ายเงินเข้าไปเนี่ยเงินตัวนั้นเป็นเงินตะบัรรุนะครับก็หมายถึงว่าเงินร่วมทำบุญนะครับเพราะงั้นเมื่อเราร่วมทำบุญไปแล้วเนี่ยเงินที่เราจ่ายไปมันก็ขาดตอนจากการเป็นกรรมสิทธิ์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ที่เป็นสมาชิกตะกาฟุลเสียชีวิตเงินนั้นก็ตกเป็นของผู้รับผลประโยชน์โดยทันทีนะครับ
อืม
ก็คือว่าจะไม่ถูกนำมาแบ่งเป็นมรดกอันนี้หมายถึงว่าถ้าหากว่าเป็นการทำตะกาฟุลในรูปแบบวากาละ
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ถ้าหากว่าใช้ในรูปแบบของมุดอรอบะห์เนี่ยเงินสมทบที่จ่ายเข้าไปมันก็เหมือนกับเป็นเงินลงทุน
ครับ
นะครับเมื่อเสียชีวิตก็จะต้องนำเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาแบ่งเป็นมรดก
ครับ
นะครับมันก็จะแตกต่างกันในรูปแบบของโมเดลหรือรูปแบบของ บริษัทที่เขาออกแบบเรื่องของตะกาฟุลแล้วก็นำมาใช้นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับยะซากัลลอฮ์ท่านอาจารย์มากครับ
ครับ
ครับ
บังมุสลิมเคลียร์นะครับ
โอ้ สบายใจแล้ว
สบายใจทีนี้ผมจะสรุปง่ายๆนิดนึงบังมุสลิม
ครับผม ครับ
การทำตะกาฟุลเนี่ยมันมี2รูปแบบ
อ่าฮะ
ก็คือรูปแบบแบบวากาละ
ครับผม
ก็คือการมอบหมายให้เขาไปจัดการ
อ๋อ
แล้วก็ รูปแบบแบบมูดอรอบะห์ก็คือการร่วมลงทุน
มุดอรอบะครับร่วมลงทุน ครับ
ทีนี้วากาละเนี่ยถ้าให้ผมมองง่ายๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเราทำพินัยกรรมไว้
อ๋อ
ว่าเราจะมอบให้ใครยังไงแต่ถ้ามุดอรอบะห์เนี่ยเหมือนกับเป็นมรดก
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
ตามหลักการศาสนาเลยเพราะมันเป็นการลงทุนเงินที่ลงทุนทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นมรดกถ้าเกิดเราสูญสิ้นไปเราเสียชีวิตไป
ครับผม อ่า อ๋อ งั้นเดี๋ยว
อ่ะ
จบรายการบางขอกลับไปดูที่บ้านหน่อยว่าตกลงเป็น
มุดอรอบะห์หรือว่ากาละโอ้โหแต่ที่แน่ๆบังมีตังนะ
วากาละใช่ครับผม โอ้อามีน
โอเคอัลฮัมดุลิลละห์
นิดหน่อยครับ
โอเค
โอเค
แล้วก็สุดท้ายนี้ที่ไหนเหมือนเดิม
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสถานที่ที่ถ่ายทำรายการวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของบารักัตลันลาแลนด์ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวเราไปขี่ม้ากันหน่อยนะหลังจบรายการ
ไหวเหรอ บางขอยิงธนูได้ไหม
โอเคแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วย
ครับ กิ้งกิ้งกิ้ง แล้วอีกนิดนึง
ครับ
ท่านใดมีคำถามผู้รับชมนะครับก็ฝากคำถามมาในโซเชียลทั้งหมด
ครับ
Facebook YouTube ได้หมด
ได้หมดเลยทุกช่องทาง
เราก็จะรวบรวมครับ
ครับผมสุดท้ายนี้พร้อมกัน
ครับ
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์